รักค่ะ
เลิกแล้วไม่อยากแล้ว
รักค่ะ
รักสวยรักงาม
แต่ว่าไม่ดูแลเลย
ก่อนเป็นคนผมค่อนข้างหนา
พอมีอายุแล้วเนี่ยผมก็จะบางลง
ต้องสอบและเครียดมันก็เลยร่วง
ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เพิ่งตัดไปค่ะเพราะว่ามันเสียมา
หนุ่มๆก็คงจะชอบผู้หญิงผมสวย
พอผมสวยอะไรก็ดูดีไปหมด
ชอบดัดผมทำไฮไลท์
ผมก็เสีย
ร่วง
เป็นกรรมเลยค่ะ
ทำไมผมร่วงเยอะ
ไปทำสีผมซ้ำกันภายใน1อาทิตย์
ทานอาหารมันหรือเปล่า
ดูแลอย่างไม่ถูกต้องค่ะ
โทษตัวเอง
เริ่มรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ
ไม่มั่นใจ
รักผมมากค่ะ